อ่ายุก็คริสต์มาสไอจำเป็นละอุสงอ่ะลอยคริสต์มาสไอจำเอชินกูละคุยแบบอดีฮายังจังที่หูยังมอไม่ลออาเจยังสังกงอะไรนะอ่าดักคอเลยยาเออแบบสภาพในเด็กขาเล่นไม่ลอเหมือนหน้าอ่ะมันไม่เรียกมาข้อมาแออยู่มือยชอบมาเออมาข้อมาแอลออ่าคริสต์มาสไอจำแบบที่ฮาโลเด็กขายยังมอถามไม่ลออย่างเงี้ยตรงอะไรอ่ะอดีฮาฮอลามาลอยังสังกงกูอากาในละงาเหมือนหน้าอากาในอึงาและติโกโลฮอลามาเพื่อแปอ่ายังสังกงกูปะเนี่ยอ่าเรื่องคาเหลียวอุ้มคาเหลียน่าจริงอะไรนะอ่ามีเยอะเราคือไปยานะก็อ่าพิมพ์ยาบ้าเธอมามีเยอะอาบ้าเธอมายังมีเยอะซอบ้าเธอมาจากนั้นจิบพ่อไม่รออีกยังมันน่าสะพานแต่ขาดไม่รออีกเหมือนน่ะก็ดูยุ่งเล่นกันจ้าที่ยามอไม่รอเฮยจ่าแบเฮ้ยเฮยยังสักกูอากันในละงานแล้วที่จิโกโลฮลาไม่รอนับตีอาจิเจงเจงอะไรนะก็ฮูบาที่หาสะพานอยู่ในแต่ขาวเธอเหมือนน่ะอะไรบีแต่ขาเธออาจจะเจงอะไรนะก็ฮูบาอะไรไงอย่างเงี้ยยังสักคนไอ้ถ่าเจอสภาพบิแต่ขาเธอก็ฮูบาอยู่ช่อเจอหน้ามีเยี่ยอุดูยุยุมาไปเลยนะสภาพพม่ายังไงอย่างเงี้ยอาจจะเจอสภาพยังไงเลยนะชอบหามีหอเขามีเยี่ยจะดูให้บีปาถาเลยส่งอ่ะเธอมีสภาพกูกูไปไปหอมงานอย่างเงี้ยตรงอะไรสภาพกูอ่ามาที่โอเนี่ยอยู่คือมีเชสีหอยยางาเชติก็บอกเกิดถ่ายงานจริงอ่ะทันใดนั้นม่านในพระวิหารก็ฉีกขาดเป็นสองท่อนเองอ่ะหรอสภาพพม่าเฮปาเลียจะไม่ได้ไปไงเยซูคริสต์สู่โอเดลาบดามิเนเลยเธอมีไอเดียเขายังไงจอเฮยจำแบบเยซูอันนั้นนี่สังอะไรไอเดียกาบดามิเลยอาชงบีเฮเฮหูไอยาเปียงอะลอเนสาเอก็กองอ่ะเยซูคริสต์นั่นขอยาแน่เชิญกูก็ก็เป็นเนสาอะลออยู่ยานะทุ่งแต่มึงอุดูญุเราค่อยจะบีแทงอะไรนะอดีฮาอย่าลองอยู่นะโลบินเนโปเนพามีเยี่ยมพระเจ้าแม่แล้วมังงาต้องอดีฮอมองจอฮะยอจอนะโลแกจีมาแกงอะลออีเนมีเนื้อพันเลมองไงจอเนื้อมาเราค่อยคือบีสันหน่วยยาบีเนื้อเกินยาละเอออายุยาคอลิสมาไอ้จำมัวเดจอเดเธอมีอภิมเย่แบบเอ่อความต้องการเนี่ยเรามีแย่แบบโปโลมีแย่แบบฮาเกมอมีแย่ดอกมีแย่ดอกเพจมอแล้วที่หูบีสันหน่วยหมอแล้วงอเราอย่างเงี้ยเธอมีอดียสังคายนาวาติกันครั้งที่สองเลยนะเอ่ออาเจทางอะไรนะทำเนียมสภาพแถกเธอน้ำไอ้ทางเราอมียามียาแล้วก็ฮูบานะเอเช่นโคริสมาอย่างรู้นะตาเลยบีแทงอะไรเงี้ยฮูบาเอ่อ Good Friday งะลอว่าอยู่มือยซองานเนเนก็เนก็บีแทขาเกงอะไรเงี้ยอาจจะไม่แน่นะหูน่ายังสกเปียงลอตรงกันละสังคายนาวาติกันครั้งที่สองในทางอ่ะสภาพคือบีแทเธอ ก็หูเจียวตัวโลเจียวพังงาแล้วอาจจะไม่แน่น่ะล่ะนี่พอได้บิแถมเงาอะไรงะอ่าอุจงไอ้น่ะที่ฮาบิสนหมอน่ะนึมาเราคุยบินุปนุพาหมอก็ดูเหมือนกันนะก็อธิฮาและนี่พอแต่หรือหูมันก็เราคุยกุ้งนึมาเนี่ยนุปนุพาเดน้อยอีบ้าอุ้มชอยเปียบดาไม่แน่ยาโอลากวาเดมาเงือจีเฮือยุแกแล้วหุ่งบิสนเงาน่ะเยซูคริสต์เนี่ยสาวกุ้งอ่าอธิฮาแบบบิฮอโดเนบิชันเทญาและโฮโลเกถังลอตรงนั้นสัญญาวติกันขั้นที่สองน่ะแรงอย่างเงี้ยเฮ้ยอย่าไปอธิฮาสีม่วงไอ้น่ะโยนโยนเอ่อโยนโยนเหมือนเราสีม่วงอ่ะมันไม่เนี่ยหรอสีม่วงนะสีม่วงอะไรเออสีม่วงนะสีม่วงแต่ให้หุ่นเกืองอ่ะอาจจะสีม่วงเกืองไงนะสีม่วงน่ะดอกจิ๋วอย่างเงี้ยความถ่อมตนสำนึกผิดและกลับใจอ่าหูสีมอน่ะคัลเลอร์กูมองอาหูอย่างสนุกอ่ะอธิฮาเอออีบ้าอยากเทียบเปรียบไม่นี่อธิฮาจะสนุกทาเดยาเจียมตัวมียากาบาดาเมนึกาบาดานอธิฮามตัวโฮโลบีคำด้วยหน้าที่หาอยู่เจ้าพนูอายุจันแทบนูและหูบิสิญญามองอะไรอย่างเงี้ยเธอบดาเนี่ยที่เขาอีน่าก็หูบาสังคายนาวาติกันครั้งที่สองเนี่ยอาบาบิแท้เธอเอ่อ Holy Week เองเราก็หูบาหน้า Passion Sunday เองอ่ะวาติกันครั้งที่หนึ่งเราก็ก็ในเรื่องฐานะเธอมีหูหน้าบิแทงเอเชนะต้องอะไรอนุญาตหน้าเอ่อ Holy Week ไอ้น่ามาบาอาปาเออจอไอ้ไอ้ไม่ละขยับคนนั้นเองหูเนพอในบิแทงอ่ะอาจจะไม่แน่นะผ้ามาทรมานมันไอ้จิลิอุสอมีเราบิลหูบดาไม่แน่น่าก็เนเปิดงาอ่ะก็ไงก็ยาบิเด็กก็ไงน่ะอุปาเอ่อ Good Friday งะลออาคาบน่ะยตื้อมือซ้องานเนเนยชูเชื่ออันเนเนเป็นหนุ่มมกเกเฮเฮเนแบบเอ่อละครระยะกุ้งแบบพังอ่ะการเทิดทูนไม้กางเขนเนี่ยงะลอไหลจากเออน่ะซื้อนี่ก็ไอ้ที่บินหนุ่ยยาวบิชังเทยาวเลยเธอบดาเนี่ยไอ้ที่เขายังไงจอสภาพบิแท้ก็หงตาหน้าอาจจะไม่แน่บิแทงอ่ะเยซูคริสต์โอเลกาก็พยาดอเยซูคริสต์ไปชันแทหงกงเงต้องอะไรดอจือฮักคือเจอน่ะซื้อฮักเจอที่หัวหน้าเยซูคริสต์อาทิหากาบดามิแน่บอเลอาชมาบิเฮบิเฮตนาตาเซเนบิตุพงนะโอเดลานะทีนพ่อโอเลเมซีและเฮืออาทิหาศาสนากาทอลิกาเนจงเปียวบดามิแน่โฮโลจงทางอ่ะอย่างเงี้ยเธอบดาเนี่ยอาทิหามาอ่าปูเราคุยจอมาแออุตุญจอมาแอลอทีปอนะแฮไทยเมืองล่างไงจอแฮสภาพมาบีแททางอ่ะลอเหมือนกันนะก็โอ้ยก็บีแทก็มาบีแทแล้วเฮหัวเธอนะแล้วแอถาหอยาจงยาอ้วมาเบี้ยเจญนะอ่าอาทิตย์อ่าซันเดย์งะเราพามาทรมานก็จอเนี่ยเฮ้ยนะยาบิแทนางงานเนมือซ้อนก็เนนะยาบิแททาอาจจะไม่นะอธิหายอยาดอมีแต่ขอยาน่าซื้อนี่เอาเบาน่าซื้อนี่เนจงกูแบบยาหนุ่มมอทางเราอย่างเงี้ยเธอบดาเนี่ยอธิหามามิทาโลเอ่อเฮยาแบบคอริสมาและนะหาไม่ลองงานติดเดือนนะเอ้บรูเดลแล้วว่าหอจังไอ้เธอสัจจังไอ้เธอกันเนยจังอยู่ที่นั่นหลุยจังละมันน่ะอยู่จังแล้วเฮก็หูน่ะเออธิหาศาสนากาทอลิกาเนี่ยทางอ่ะยาจังน่ะหนีเนยังไงอย่างเงี้ยนาปฏิมิเนมิเนจะละสองอะไรเอ่อ lunch ไอ้งานเราเรียกว่า Friday ไอ้ที่ฮาเนี่ยหาเล่แหล่เฮเนเฮน่ะสัจยาจังช่วย过来打阿国片的นะน่าหอยจังน่ะหอหอสัจจังน่ะเอ่อที่เย过来打หองาที่เว过来打กูน่ะเดี๋ยวเลยฐานะอีกก็คุยจะน่ะ Ya jaq hawq hawq tiqbyawr ya naq shaqjir khawf ya dzanq khoernan nar. Nar hmq taef maqngeur aqdir ha yansanrkhof tiq hmq aqnymr keuvni javluf-eu nar aqdir ha ngaq nan nan bae shaqjir maqdzaq arnan laer mae lawr. Shaqjir maqdzaq arnan teu-aq, shaqjir maqdzaq aer teu-aq, shaqjir maqdzaq ngaq shaq-ir yadzaq nya tiqpov nar lor-eq. Tawr nga laer hmq bae maqbi aer mawf nya lawr. Tiq hmq aqdir ha ya noeqpov noeqpar nar lafnyir paw dzanq-eu paw taef maqngeur, lafkhoer paw mitav lof yadzaq nga. Aqyawf dzaq nga yaqnyir-awr nawq-eu nuima teu noeqpov noeqpar nga. Aqjeq ngar maqngeur jeq janrmawf nar เบรกสักครู่หนึ่ง laer lawr. Maqngeur nar khawf yawmuiq-eu jeq mr dav nya nar mr dav-eu, janrnya nar janrnya-eu laer lawr. Maqngeur nar ngar pov yawdawr tsawrhaq-aer ler, ngar jirbaq dawr tsawrhaq-aer ler, aqyawf janr paq nmr laer haer, hmq Christmas aryamq oeq tser nan heu Miqyaer bae daqnaeq-awr sher. Ngar heukhof pov yaw yawqjawr navluf tiqsanq laf maqngeur nar ngaq ngaq yov dawr-aer laf, ngar tiqnan tar tiqnan arlawr lawr smq yov dae dawr ma. Maqngeur nar jirbaq yawqjawr navluf tiqcaf dawr iqnan nar ngar tiqpav dae dawr ma. Tiqnan tar tiqnan arcuiv cuiv laf-awq oeq tser nan heu Miqyaer nae tiqkawv lawr can-eu, Miqyaer dawrkhawq daef yar can-anr nae kavali o meuq-eu le nae bi tafsaef dzeur-eu aqdir ha maf mitav lof heulof dzawgeuf nya paq-eu laer aqdir ha zaqlanr bae aernaeq taq nga lor yaqnyir-awr. Teubaqda nae lafnyir paw taer dzanq maqngeur, lafkhoer paw mitav lof yadzanq nga. Aqjeq mirnae aernar darkawq lafyaq teu-aq, aqdir ha arbar bi hawmawr nae bi ngoer mawf maqngeur, bi noeqshaq mawf maqngeur-a. Tawr-aq nuigaq-eu arbar bimawr mawf-eu, naqshuir ni ghae-eu khoergur hmq Miqyaer nae aqdir ha byaqmawr naeq-eu bi cantae nya-eu bi mr dav nya-eu laer tiqkawv lof jav nga lor yaqnyir-awr. Teubaqda nae iqnan khawf nyiq jeq aer lef maqlawr iqnan nar, arbar aqjeq bi taeq-a, maqngeur nar khawf armiq yaq ya bi taeq-a laer lawr. Teubaqda nae aqdir ha maf uqduq nymr le ngaejawr khawf taqnyir daef yaqnyir-or, oeqpaq oeqma tawq sheuq-aer nae le heu khawf arcuiv aer gaq laer taf lawr. Tiqpov nar aqdir ha tiqkawv lof bi cantae nya bi mr dav nya laer. Teubaqda nae Christmas oeq tser nan heu mitav lof oeq tser nan taef daef yaqnyir-or, aqdir ha har laejae nya-eu Miqyaer bae har cantae nya jeq-eu laer nuinoeq hawr nuijan jav lof-aer Miqyaer khawf dawqha maq-anr bae bi cawqjawq de. Yawqha navluf Miqyaer bosav.